สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับอยู่กันในช่อง NuenG GTC นะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่าราคาปรับตัวเนาะก็หลายๆช่องเขาน่าจะพูดกันไปแล้วนะครับผมก็เพิ่งมาทำนะครับต้องขออภัยจริงๆนะเอามานะครับวันนี้นะครับมาอยู่กันใน ไอ ดี นี้นะครับก็ ไอ ดี นี้เดี๋ยวจะพูดถึง ไอ ดี นี้ก่อนนะครับคือ ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ผมซื้อมาซื้อมาช่วงประมาณอ่าธันวาคมอ่าประมาณมกราต้นปีซื้อมาประมาณต้นปีแล้วผมเอามาปั้นเองนะครับ ไอ ดี นี้ก็มีเก้าดาวแม็กสามตัวนะครับแล้วก็ค่อนข้างแน่นนะครับ ไอ ดี นี้ก็บอกตรงว่าเติมนะครับ อ่ะก็ต้องบอกตรงนะครับว่า ไอ ดี เนี่ยก็เติมนะครับก็เติมเยอะนะครับแล้วก็ บอกก็เลยว่าก็มีผลนะฮะมีผลกระทบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องขึ้นราคานะครับว่ามีอะไรขึ้นมาบ้างอะไรยังไงนะครับเอาหลักๆก่อนที่ผมเห็นนะครับหลายๆคนก็ได้เห็นก็คือ ไอแพ็คอันเนี้ย ราคาเท่ากันเลยนะครับรูบี้สี่ร้อยสี่สิบกับรูบี้สามร้อยราคาเก้าเก้าเก้าเท่ากันนะครับซึ่ง อย่าไปซื้อนะครับมันมันบั๊กอ่ะเพราะฉะนั้นเรารอทางเกมแก้ก่อน นะครับรอทางเกมแก้ก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่คุ้มนะครับใช้คำว่าไม่คุ้มดีกว่าถ้าใครอยากเติมจริงก็ควรที่จะซื้อสี่ร้อยสี่สิบนะผมว่าคงไม่มีใครไปซื้อสามร้อยในราคาเก้าเก้าเก้านะหรือมี ไม่ <laughs> มีหรอกนะครับก็ถ้าอยากจะซื้อก็ไปซื้อราคาสี่ร้อยสี่สิบนะครับมันไม่คุ้มอยู่แล้วหรือไม่ก็อย่าเพิ่งเติมเผื่อแบบทางเกมมันมีการผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่เราดูคร่าวๆคือราคามันขึ้นมาได้ชัดเนาะจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ ขึ้นมาเกือบสองร้อยอ่ะใช่ไหมเออไอไอยี่สิบ ยี่สิบรูบี้เนี่ยตอนแรกห้าสิบเก้าหรือหกสิบก็ขึ้นมาอีก นะครับผมเออ ตายแล้วนะครับรูบี้แพงจัด <laughs> อ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูทางแพ็กเกจบ้างนะครับแพ็กเกจอันนี้ก็ขึ้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นปกติมันประมาณสองร้อย สองร้อยนิดๆป่ะผมไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่าน่าจะสองร้อยสี่สิบป่ะอันนี้ผมจำไม่ได้นะฮะ อ่าอันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะไม่คุ้นนะครับสามเก้าเก้า พันสองเก้าสิบอันนี้ก็เหมือนจะขึ้นนะตอนแรกมาประมาณพันหนึ่งห้าสิบป่ะพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโอ้โห เออนะฮะจุกเหมือนกันนะขึ้นอย่างนี้นะครับ แพงเหมือนกันเนาะ อ่าโอเค อ่ะโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็กเกจให้เห็นกันนะครับโอเคนะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าแพ็กเกจขึ้นนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นสายเติมหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับก็ต้องบอกตรงนะครับว่า มันก็แพงขึ้นนะครับผมก็ไม่ได้ไปเติมอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับอย่างช่วงแรกๆเนี่ยที่มันมีแบบการมุดไปเติมร้านเกมอะไรพวกเนี้ย ไอ ดี นี้ผมก็จัดหนักเหมือนกันนะครับที่มันมาถึงขนาดนี้ได้เพราะว่าเราเติมนะครับแล้วก็ไปเปิดนู่นเปิดนี่จนมันปั้นตัวแม็กได้นะครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะแบบ ผมไม่รู้อะ ผมว่ามันจะมันจะกระทบกับคนสายเติมซะมากกว่าสายฟรียังไงมันก็ไม่กระทบเพราะว่าเราเล่นฟรีอยู่แล้วเราไม่เติมนะครับเราแค่วางแผนเอาอ่าทางแก้ของผมก็คือใครที่เล่นสายเติมอยู่หรือ ไอ ดี หลัก เติมก็เติมน้อยลงนะครับสำหรับถ้ารู้สึกว่าเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็เกลือเราพูดถึงอ่ะคือต่อให้เติมไปเนี่ย พันบี้หมื่นบี้จะเปิดได้สิ่งที่เราต้องการครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนกันมากขึ้นในการแบบ ต้องเก็บกักรูบี้แหละเออแบบบางคือตอนที่มันมุดไปเติมร้านเกมได้อะเราใช้เงินเข้าสู้ไงใช้เงินอัดแพ็คอัดแพ็คเก้าแปดแปด เก้าแปดแปดได้มาหมื่นบี้สองสามหมื่นเอาไปอัดจนมันได้มานะครับแต่ตอนนี้อาจจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องแบบลดหน่อยลดลดมากขึ้นแล้วก็ เขาเรียกอะไรวะก็ต้องอ่าเปิดในของที่มันจำเป็นจริงๆนะครับก็จะมีผลกระทบกับคนเติมแล้วก็ ไอ ดี หลักนะครับส่วน ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี สมัครใหม่เนี่ยผมว่าช่วงนี้มันโคตรดีเลยอะจริงๆมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย ไอ ดี เริ่มใหม่เนี่ยมันโคตรดีแล้วยิ่งเราวางแผนกับมันเนี่ยยิ่งทำให้แบบผมรู้สึกว่า มันโอกาสเติบโตมาถึง ไอ ดี หลักเนี่ยทำได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานะครับอย่าง ไอ ดี ผมประมาณเนี่ยสมมุติว่าถ้าผมเล่นไม่เติมเลยแล้วถ้าผมไม่เก็บบี้เปิดมั่วไม่เก็บตั๋วเปิดไม่ได้เนี่ยหนึ่งอย่างที่จะเกิดเลยก็คือจะแพ้ ไอ ดี ใหม่ๆ ไอ ดี ลูกๆผมอะที่แบบกำลังทำอะเผลอๆเดี๋ยวมันมันจะมายืนจุดนี้ได้เพราะว่า Ranger พวกเนี้ยที่เราปั้นไว้อะ สมมุติว่าเราปั้นไว้ใช่ป่ะแล้วสมมติอนาคต ไอ ดี ประมาณเนี้ยมันไม่มีของละเปิดก็ไม่ได้เปิดมุนนี่ไม่ได้ สิ่งที่สำคัญก็คือ มันจะแพ้ ไอ ดี ใหม่นะครับ ไอ ดี ใหม่เปิดได้ตัวเก่งเอามาเข้าทีมและ ไอ ดี ไอตัวพวกนี้มันก็จะเริ่ม กากลงเรื่อยๆก็คือมันจะ drop อะความเก่งมันก็ลดลงลดลงนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ ดี ใหม่เนี่ยน่าสนใจนะครับส่วนคนที่เติมอยู่แล้วก็อาจจะเติมน้อยลงนะครับเลือกเติมแบบพาร์ทการเรนเจอร์หรือไม่ก็ตอนนี้โอ้พาร์ทมันก็ขึ้นเนาะผมก็เสียดายผมเติมไม่ทันว่ะพาร์ทตอนแรกมันสามห้าสิบป่ะนี่เหลือสามเก้าเก้าโอ้โหตายแล้วพาร์ทสี่ร้อย สี่ร้อยนี่มันแล้วแต่คนนะกำลังเงินผมรู้สึกว่ามันยังเยอะอยู่อะแต่บางคนสี่ร้อยอาจจะมองว่าเออมันยังไม่เท่าไหร่แต่สำหรับผมในการหากำลังเงินสี่ร้อยผมรู้สึกว่ามันยังมันยังแพงอยู่นะครับแต่ก็ต้องเอา กะว่าลดลดหน่อยนะครับแต่พาร์ทเนี่ยมันควรเติมเพราะว่ามันคุ้มจริงๆได้ของนู่นของนี่ของนั่นนะครับก็ต้อง วางแผนกันมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ผม ไอ ดี ลูกๆเนี่ยที่ผมเล่นมานะครับก็บอกได้เลยว่า มันเป็นยุคของ ไอ ดี ใหม่อ่ะส่วนสายฟรีก็ไม่มีผลกระทบอยู่แล้วนะครับสายฟรีก็เล่นก็ได้เหมือนเดิมนะครับจะมีแค่ผลกระทบกับสายเติมเท่านั้นเองนะครับสำหรับเรื่องขึ้นราคาแพ็คอย่างนายศิลปะนี่ก็ยิ้มกลิ่มนะฮะมันมีไม่มีนะฮะเขาเล่นสายฟรีนะฮะอ่ะโอเคนะครับก็มาถึง ไอ ดี นี้เลยนะครับผมเป็น ไอ ดี เพื่อนฝากเล่นนะครับก็ที่ผมอัปเดตคลิปให้ดูเลย ซีรีส์ดองรูบี้ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับก็วางแผนแล้ว รูบี้มี สี่พันสามร้อย ถามว่าอีก สองพัน กว่าบี้หายากไหมหายาก แต่ผมว่าหาได้จะความอดทนเอานะครับ ดองให้ครบ เจ็ดพัน บี้นะครับ แล้วก็ ปั้น Ranger นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยอันเบโดอาร์อย่างเงี้ยเป็น Ranger มีพลังแฝงนะครับ เปิดได้มา เราก็ไปเล่นเคลียร์ด่านไปไต่ พี วี พี เก็บรูบี้ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตั๋ว ผมไม่แตะเลย อย่างที่ผมบอกนะครับว่า มันจะเหมาะกับตอนเนี้ย คือมันเป็นผมว่ามันเป็นเทรนด์ไอดีใหม่ละนะครับ เพราะว่าเติมมันมันยากแล้ว แล้วก็มันรูบี้มันแพง แล้วก็ผมว่ามันเข้าถึงยากด้วย มันก็เป็นเทรนไปนะครับ ก็คือ ไอ ดี ใหม่นะครับ แต่อาจจะต้องสมัครตอนที่มันเป็น collabo เก่งๆแหละ ตอนนี้ถ้าอยากเริ่มจริงๆเนี่ยก็คือเปิด ไอ ดี ช่วง collabo เก่งๆนะครับหนึ่งเก็บรูบี้นะครับ ไปเปิดเกียร์ให้ครบ เจ็ดพัน ยันการันตี ผมเชื่อว่าถ้าผมทำได้ ไอ ดี เนี่ย มันคือ the best อะผมว่ามันเก่งอะแล้วก็ผมจะดองตั๋วให้ได้เยอะที่สุดเพื่อไปเปิด collabo มาหาตัวเสริม เพราะว่าตอนเนี้ยผมมี Ranger collabo ที่มีค่าแฝงสองตัว ถ้าเกิด collabo หน้าเนี่ยมันเก่งขึ้นมาเราเปิดหาได้มาอีกปั้น max มันก็จะเป็นตัวเสริมมาอีก ทีนี้ Ranger มันก็จะเก่งขึ้นนะครับ มันก็จะเก่งก็คือ เราทำประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> มันจะออกไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าออกนะครับ แต่จะพยายามเปิดให้ได้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่ผมจะได้เก็บตั๋วตรงเนี้ย ไปใช้ในตัวต่อๆไปนะครับ เออผมจะดองตั๋วเปิดให้น้อยที่สุด เออผมจะงัดทุกอย่างอ่ะให้มันแบบเปิดได้น้อยอ่ะเพื่อที่ผมจะได้แบบดองตั๋วอีกเยอะๆอ่ะเพราะผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเราดองมันเยอะๆอ่ะ อย่างน้อยเนี่ย มันยังแบบเพิ่มโอกาสให้เราอ่ะแบบเปิดสิบตัวเงี้ยเออมันสมมติเปิดสิบตัวไม่ออกแต่เรามีเปิดได้ยี่สิบครั้งสามสิบครั้งเนี่ยมันยังแบบเฮ้ยมันยังแบบความในใจอ่ะเออมันยังออกอ่ะเนาะผมก็จะได้ดองให้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งผมต่ำๆแล้วเนี่ยประมาณสามร้อยใบหรือว่าสามร้อยห้าสิบใบแหละเดือนหน้านะครับ ส่วนแสงมืดอันนี้ผมจะไม่แตะเลยนะครับ ไม่แตะเลยนะครับ เพราะว่ากบ ultra ไม่พอนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กบกบ hyper ไม่พอนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดกบ hyper ให้ดู คือต่อให้ได้มามันปั้นก็ไม่ได้เก้าตัวนะครับ ซึ่งผมว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้แค่สองตัวนี้ไปก่อนนะครับสำอ่าสำหรับอัมเบโดกับท่านอาย แล้วก็เดี๋ยวไปรอ collabo ปั้นมาปุ๊บ แล้วช่วงเดือน collabo นั้นหน้าเนี่ยไอ้นี้เนี่ยผมว่ากบม่วงมันน่าจะครบ ถ้าตั๋วเหลือเดี๋ยวก็ไปเปิดแสงมืดตัว แสงมืดเดือนต่อไปเลย ต่อจาก collabo อันนี้มันก็จะเป็นแผนละ ส่วนรูบี้เราไม่ใช้เลย ผมจะไม่แตะสักเม็ดนะครับ เก็บไปรอเกียร์ เจ็ดพัน ทีเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิด จะเก็บทันช่วงเกียร์แปดดาว collabo ตกรอบอาวุธไหมนะครับ ว่าถ้าเกิดเปิดทันผมว่า ไอ ดี โคตรเกิดอ่ะ เออ แล้วเดือนนั้นมันน่าจะมีพวก Ranger มาด้วย แต่ค่อยต้องว่ากันอีกทีหนึ่งว่าขนาดไหน อ่ะ โอเคนะครับผม อันนี้มันก็จะเป็นแบบ เทคนิคของผมอะนะครับ ว่าแบบเฮ้ย รูบี้ปรับตัวลงทำยังไง ถ้าถามในมุมผมนะ ผมก็อยากจะให้เล่นหลาย ไอ ดี เหมือนผม ผมมีต้องหลาย ไอ ดี อ่ะ แบบ ไอ ดี นู้นเปิดไม่ได้ก็มาเล่น ไอ ดี ที่มันเปิดได้นะครับ ก็เหมือนแบบมาดูแลมากขึ้นอ่ะ อันนี้มันจริงนะ เฮ้ย ไอ ดี นี้เปิดได้ก็เล่นมาบ่อยๆนะครับ ไอ ดี นี้เปิดมาได้ก็เคลียร์ภารกิจประจำวันแล้วก็ไปประมาณนั้น มันก็แบบทำให้เราแบบไม่ไปโฟกัส ไอ ดี เดียวประมาณนั้นนะครับ ส่วนตั๋วผมก็เก็บมาเรื่อยๆ เกมแจกเปิดไอ้กล่อง เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับ มันก็มี drop ตั๋วไปเคลียร์เนี่ยเห็นไหมออกมา <laughs> ออกมาหนึ่งใบ สามร้อยใบพอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวมันออกมานิดนึงใบสองใบอันนี้สามร้อยแล้วนะ สามร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดือนหน้า สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย เดี๋ยวมีลุ้นกันนะครับ ก็จะไม่เปิดหมดนะครับ เดี๋ยวจะรออย่างที่ผมบอกอะว่า สมมุติว่าถ้าผมใส่ร้อยแรกไม่ออก ผมก็จะไปรอ ตู้สองตู้สามตู้สี่หรือเปิดหลายๆตู้ ประมาณนั้นนะครับผม เออ อันนี้ก็ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า อันนี้อยากมาพูดให้ฟังกันว่า เฮ้ย เริ่มเล่นใหม่เนี่ยแจ๋วนะหนึ่งเลยไม่ต้องเติมสองเลย มันก็เป็นเขาเรียกอะไรทำฝึกความอดทนอะเกมนี้ไม่ต้องใช้ความอดทนอะผมเชื่อเลยว่า ไอดีเก่งๆเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เติมหนักเนี่ย เออ ถ้าเขาไม่ได้เติมหนักมากนะ อาจจะแพ้ไอดีสายฟรีที่ดวงดี แล้วก็วางแผนมาอย่างดีก็ได้ ผมเชื่ออย่างนี้นะ เออแบบผมเนี่ยวางแผนอันนี้จัดเลยอะนะครับ บอกเลยว่ามีลุ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น ไอ ดี โคอ่าสายฟรีนะครับ สายฟรีจริงจัง อันนั้นก็กำลังไปทีละ step step ไปนะครับ ก็ถือว่าดีละ อ่ะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่จบนะครับ เหมือนคลิปนี้มาฟังผมพูดซะมากกว่านะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ